เลือกจ้า กะเพราไก่ ระวังรองเท้า
ผัดหมี่โคราชแล้วก็มีต้มปลากดใส่ใบมะขามอ่อนนะคะเนาะ มากินข้าวกับตุนนะคะ ตุนไลฟ์ตอนบ่าย 2ไม่ได้นะคะวันนี้เดี๋ยวตุนจะมาไลฟ์ตอนเย็นนะคะ กินข้าวกับผัดหมี่โคราชค่ะ จนเย็น วันนี้ขอไปทำธุระก่อน กินข้าวเสร็จแล้วก็จะรีบไปนะคะเนาะ ต้มปลากดสั่งมา หม้อหนึ่งนะคะแล้วก็แบ่งใส่ถ้วยนะคะเนาะ ต้มปลากดใส่ใบ กินข้าวเสร็จแล้วตุนจะไปบ้านที่พระทองคำ ห่างจากบ้านหลังนี้48กิโลค่ะ รีบไปรีบมาแล้วกลับมารับลูกชายกินข้าวเสร็จแล้วตุนจะไปบ้านที่พระทองคำ ห่างจากบ้านหลังนี้48กิโลค่ะ รีบไปรีบมาแล้วกลับมารับลูกชาย
ระวังเต้ ระวังเท้า
ตูนไลฟ์ตอนบ่าย 2ไม่ได้นะคะวันนี้เดี๋ยวตูนจะมาไลฟ์ตอนเย็นนะคะ กินข้าวกับผัดหมี่โคราชค่ะ มากินข้าวกับตูนนะคะ ตูนน่าจะเปิดบ้านตอนบ่าย 2ไม่ได้นะคะเนาะ ผัดหมี่โคราชแล้วก็มีต้มปลากดใส่ใบมะขามอ่อนนะคะเนาะ มากินข้าวกับตูนนะคะ มากินข้าวกับตูนนะคะ ตูนไลฟ์ตอนบ่าย 2ไม่ได้นะคะวันนี้เดี๋ยวตูนจะมาไลฟ์ตอนเย็นนะคะ มะขามอ่อนค่ะ กินข้าวกับผัดหมี่โคราชค่ะ
ระวังเต้ ระวังเท้า
ตูนน่าจะเปิดบ้านตอนบ่าย 2ไม่ได้นะคะเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีวันพฤหัสนะคะ มากินข้าวกับตูนนะคะ กินข้าวกับผัดหมี่โคราชค่ะ กินข้าวกับ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสนะคะ มากินข้าวกับตูนนะคะ กินข้าวกับผัดหมี่โคราชค่ะ กินข้าวกับ ต้มปลา ต้มปลากด ใส่ใบมะข้าวก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสนะคะ มากินข้าวกับตูนนะคะ กินข้าวกับผัดหมี่โคราชค่ะ กินข้าวกับ มากินข้าวกับตูนนะคะ กินข้าวกับผัดหมี่โคราชค่ะ ต้มปลากดสั่งมา หม้อหนึ่งนะคะ แล้วก็แบ่งใส่ถ้วยนะคะเนาะ ต้มปลากดใส่ใบ ผัดหมี่โคราช แล้วก็มีต้มปลากดใส่ใบมะขามอ่อนนะคะเนาะ มากินข้าวกับตูนนะคะ ต้มปลากดสั่งมา หม้อหนึ่งนะคะ แล้วก็แบ่งใส่ถ้วยนะคะเนาะ ต้มปลากดใส่ใบ กินข้าวเสร็จแล้วตูนจะไปบ้านที่พระทองคำ ห่างจากบ้านหลังนี้ 48 กิโลค่ะ รีบไปรีบมาแล้วกลับมารับลูกชาย
ลูกยัง ลูกยัง เลือกเลย
กินข้าวเสร็จแล้วตูนจะไปบ้านที่พระทองคำ ห่างจากบ้านหลังนี้ 48 กิโลค่ะ รีบไปรีบมาแล้วกลับมารับลูกชาย